สวัสดีค่ะ มาค่ะมา หกสี่สิบห้าตำแจ่วมื้อนี้ แจ่วพริก คือเอาไปอบนะคะนี่เอาไปอบแล้วเราก็เอามา มีกระเทียมแล้วก็หอมแดงแล้วก็พริกอบจ้ะ เอ้ย ถ้าเบิ่งเด้อตำแล้วสิไปกินกับอิหยังบัดนี้ ซ้ำป่นพริกเอาโลด <laughs> เดี๋ยวตำก่อนเด้อค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะละเอียดแล้วนะคะ ก็ บ่ละเอียดปานใด แต่ว่าก็โอเคใส่ได้ ทีนี้ก็สิมาใส่ ใส่ปลาร้าตอนนะคะ นี่ค่ะ ปลาร้าตอนลงไปเลย ตำสักนิดนึงให้มันเข้ากัน ใส่พริกใหม่ลงไปใส่ปลาร้าอันนี้ลงไปน้ำค่ะเนี่ย ปลาร้า ลงไปด้วย นี่ มันจะได้มีน้ำนิดนึงเนาะ โอ้ฮ่าน่าแซ่บน่าแซ่บ แต่แซ่บจังเลย ชิมค่ะ อืมสุดยอดอุ้ยเผ็ด ฮ่า นี่ค่ะอาหารการกินมื้อนี้นะคะก็มีแจ่วนะคะ มีไข่ยางมะตูมแล้วก็มีผักลวก แล้วก็มี คิโกะ ปลาคิโกะ กับปลาหมึกแล้วก็ข้าวเหนียวจ้ะมื้อนี้ อาหารโคกสีจ้ะ โอเคคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะเด้อ เจ้าถ้าเบิ่งมนุษย์เฮ็ดอิหยังต่อไปเด้อค่ะสวัสดีค่ะ